ดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาไปตะลุยเที่ยวอิตาลีกันนะครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ วันนี้เรามากันที่ Toscana Valley เขาใหญ่นะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการที่เรามาเที่ยว Toscana Valley ที่เขาใหญ่นี้นะครับให้ความรู้สึกเราเหมือนอยู่อิตาลีจริงๆนะครับเพราะว่าทางโครงการทอสกาน่านะครับเขาได้นำรูปแบบเมืองจำลองนะครับจากทอสกาน่าที่อิตาลีหรือทัสกานีที่อิตาลีนะครับมาจำลองไว้อยู่ในพื้นที่เขาใหญ่ตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาเที่ยวในที่นี้นะครับจะให้ feel ความรู้สึกเหมือนเราอยู่อิตาลีเลยนะครับ เนื่องด้วยทางทอสกาน่านะครับมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่และที่เที่ยวค่อนข้างหลากหลายนะครับผมจึงจัดทำวิดีโอเป็นคลิปนะครับซึ่งจะทำเป็น อี พี นะครับโดย อี พี นี้นะครับจะเน้นการทำห้อง room tour นะครับจะเป็นการถ่ายบรรยากาศบริเวณห้องที่ผมจองห้องพักไว้นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปยังที่พักนะครับซึ่งระยะทางจากด้านหน้านะครับมายัง Hotel Lacasetta ที่ที่เราพักนะครับค่อนข้างไกลนะครับทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าระยะทางอาจจะ สี่ถึงห้า กิโลนะครับดังนั้นตอนนี้เราก็ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ระหว่างทางก็จะมีป้ายบอกมาเป็นระยะระยะนะครับถ้าไม่มีป้ายนี้มีหลงแน่นอนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ขับมาใกล้ๆโซนที่เราพักกันนะครับ บริเวณด้านซ้ายมือของเราคือคลับลาโก้นะครับเป็นห้องอาหารของโซนลาคาเซต้านะครับแล้วก็เป็นที่ทานอาหารเช้าของเรานะครับ นี้ก็ใกล้ถึงที่พักของเรานะครับก็คือบริเวณด้านหน้าฝั่งขวามือของเรานะครับนั่นคือโซนที่เราจองไว้นะครับ หลังจากที่ขับมาตรงนี้นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายมือนะครับเพื่อไปยังโซนล็อบบี้นะครับเพื่อทำการเช็คอินนะครับ ก็คือตึกล็อบบี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็รอรับเราแล้วนะครับ หนูเล่นอะไรอะครับ
เออ ป๊าป๊ามาเล่นกับหนูหน่อย
อ๋อหนูไม่มีอะไรทำใช่ไหมรอเช็คอินใช่ไหม
ป๊าป๊ามาเล่นกับหนูหน่อย
ป๊าป๊าทำเอกสารอยู่ หลังจากที่เราทำการเช็คอินเสร็จแล้วนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับพาเราไปยังห้องพักนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังขึ้นไปยังห้องพักของเรานะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไป room tour กันดูในห้องนะครับว่าบรรยากาศในห้องจะเป็นยังไงซึ่งห้องของเราในวันนี้ก็คือ สาม เอ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับผมจองไว้ที่ตึก A นะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศด้านในเลยนะครับ และเมื่อเปิดเข้ามาในห้องนะครับก็จะเจอเคาน์เตอร์นะครับซึ่งจะมีซิงค์นะครับแล้วก็มินิบาร์นะครับ แล้วทางขวามือของเราตรงนี้นะครับก็คือห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องน้ำกันนะครับ และถัดมาจากห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะนั่งเล่นนะครับ วิวบรรยากาศข้างนอกสวยมากนะครับ ดูเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนโซฟานะครับ แล้วก็จะเป็นเตียงนอนนะครับ ห้องของเรามีระเบียงสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายและฝั่งขวานี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งโต๊ะแต่งตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นทีวีนะครับ จะมีตู้นะครับ แล้วตรงนี้จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำในบริเวณนี้ก็คือใหญ่มากนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายอ่างแช่น้ำตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่รอช้านะครับ เราก็ไปเอา bubble bath มาใส่ในอ่างแช่น้ำนะครับ เนื่องจากบรรยากาศและวิวมันดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปแช่น้ำกันครับ ฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นฝั่งอาบน้ำแบบ shower นะครับ แล้วก็ห้องขับถ่ายฝั่งนู้นนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาถ่ายบรรยากาศห้องโดยรวมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของห้องนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าวิวห้องดีมากนะครับ ห้องนี้คือสบายมากนะครับ แล้วก็สวยจริงๆนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็เดินออกมายังโซนระเบียงนะครับ เพื่อมาถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับ ซึ่งจากจุดนี้ตรงห้องพักเรานะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าเราจะเห็นวิวเขาวิวต้นสนนะครับ แล้วก็มีวิวหมู่บ้านนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับแนวคอนเซปต์ของเขาคือเขาสร้างเป็นโซนเหมือนให้ให้มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านที่อยู่เลียบริมเขานะครับ ตอนนี้ผมก็มาถ่ายตัวเองนิดนึงนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็เดินออกมายังโซนระเบียงนะครับ เพื่อมาถ่ายเก็บบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ซึ่งจะให้ feel ความสวยงามแตกต่างจากตอนกลางวันนะครับ และเมื่อผมตื่นเช้ามานะครับ ผมก็ต้องขอหยิบมือถือกลับขึ้นมาถ่ายเลยนะครับ ว่าบรรยากาศตอนเช้าจากเตียงนอนของเราเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็เป็นวิวแบบนี้เลยนะครับ คือสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกไปยังโซนระเบียงเพื่อถ่ายเก็บบรรยากาศยามเช้าให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศยามเช้าที่ถ่ายจากห้องของเรานะครับ ดูบรรยากาศดีมากนะครับ ดูสวยงามมากนะครับ ที่พักเราคือวิวสวยจริงๆนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆของที่นี้นะครับ นอกจากที่จะได้เห็นวิวเขาสวยๆ วิวที่พักสวยๆแล้วนะครับ นั่นก็คือบรรยากาศของที่นี้นะครับ อากาศและบรรยากาศของที่นี้ดีมากๆนะครับ ลมเย็นสบายโกกมากนะครับ และใน อี พี นี้นะครับที่ผมทำ room tour นะครับเพื่อถ่ายเก็บบรรยากาศในห้องและวิวรอบๆบริเวณที่พักนะครับ เพื่อจะได้ใช้ส่วนที่ผมรีวิวนี้นะครับเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจเลือกห้องพักนะครับ ซึ่งห้องพักที่ผมพักนะครับก็คือ Casetta Pano นะครับห้อง สาม เอ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ และอย่าลืมมาติดตามนะครับในคลิปต่อไปว่าผมจะพาไปที่โซนไหนของทอสกาน่านะครับ